สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวัน ศุกร์วันที่เก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งของคุณ สมานพูนเต็มนะครับตำบลโพไซนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านสั่งมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ท่านสั่งจาก มีดมาสเต้นะครับรุ่นสั้นเจ็ดนิ้วครึ่งครับ เจ็ดนิ้วครึ่งตามที่ท่านสั่งครับ กว้างสองนิ้วสี่ กว้างสองนิ้วสี่หุนนะครับ สันหนาห้ามิล ด้ามท่านสั่งอยากจะเอาสี่นิ้วนะครับผมเลยทำให้สี่นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อความสวยงามครับ ท่านบอกมือท่านไม่ใหญ่ ครับสวยงามครับไม้พยุงครับไม้พยุงเป็นไม้มงคลนะครับ ลายแดงดำ คุณสมาน พูนเต็มครับตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่าน สุดยอดมากเลยนะครับ ท่านไม่พูดเยอะนะครับสั่งทำแล้วก็ส่งที่อยู่มา แจ้งที่อยู่มาเรียบร้อยเลยนะครับ รอรับได้นะครับเดี๋ยวจะส่งบ่ายสองนี้นะครับ คุณสมาน ครับ ผม ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่ฟันไม้เลยนะครับเราฟันแล้วนะครับ คุณสมานรอรับได้เลยนะครับ คุณสมานพูนเต็ม ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ มีแถมฝักท่อ พี วี ซี ให้ท่านหนึ่งอันนะครับ ทำเป็น รัดเข็มขัดเดินป่าท่องเที่ยวป่านะครับ ทิ้งใส่รถไปใส่เป้ไปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับคุณสมานครับขอบคุณครับ